ใช่เลยอ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเดชศึกครับ เรียกสั้นๆว่าเสี่ยอูเป็นเจ้าของที่นี่ครับ
ค่ะ
มาแคสงานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย เยี่ยมเลยครับ คุณ
มานิตาค่ะ
โอ้ย มานิตา ชื่อเพราะรับกับหน้าตาเลยนะครับ ถ้างั้น เชิญด้านในดีกว่าครับ
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
รู้สึกเวียนหัวจังเลยค่ะ อยากนอนพัก แถวนี้เนี่ยพอจะมีโรงแรมไหมคะ
โอ้ยเจอกันปุ๊บ ก็ถามหาโรงแรมปั๊บเลย แบบเนี้ย ต้องจัดไปอย่าให้เสียนะไอ้อู
ไอ้เสี่ยอู ฉันจะทำให้แกเป็นเสี่ยเอ๋งเอ๋งเอ๋งเลยคอยดู
นี่คุณ คุณจะบอกผมได้หรือยังครับว่าคุณจะทำอะไรผมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วนะครับขนลุกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวมานิตาขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อืม เร็วๆนะครับคุณมานิตา คุณมานิตา คุณมานิตา เฮ้ย หรือว่า เราจะถูกหลอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกอ่ะช่วยหูด้วยโอ้โห ช่วยหูด้วยช่วยด้วย
แกทำแบบนี้ระวังเหอะเขาจะเอาคืน
ไม่กลัวจ้า โม้แต่เป็นคาสโนวาแต่หน้าตาก็แปะขายหมูอะ
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายอะไรกันแก ถ้าเป็นแกเนี่ยแกใจร้ายยิ่งกว่าฉันอีก เสียดายอ่ะน่าถ่ายคลิปตอนบัญชีเปลือยแล้วก็ปล่อยลงเน็ตซะให้เข็ดเลย
โอ้ยฉันว่าแค่นี้นะเขาน่าจะแค้นแกไปทั้งชาติแล้วอะ
แหมแต่วันนี้แกดูอารมณ์ดีนะถูกเลขท้ายกี่ตัวจ๊ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่เลยจ้า
จันกับพ่อปรับความเข้าใจกันได้แล้วเว้ยเย้
เฮ้ย จริงดิ ดีใจด้วยนะแก เออว่าแต่ไปทำอีท่าไหนอะถึงดีกันได้อะ
ฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ก็ยังงงอยู่นะ แต่ก็ดีแล้วแหละ หวังว่าคงไม่มีเรื่องอะไรมาทำให้ตีกันอีก
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมาย